ต้นกล้วยโตขึ้นมานิดนึงแล้ว เมื่อไรจะโตเนี่ยอยากกินแล้วนะ <laughs> อยากกินกล้วยแล้วครับ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Green Hell part ที่ แปด กันแล้ว นี่ตอนนี้เราได้สร้างกระถางต้นไม้มาแล้วนะ เอาไว้ปลูกต้นกล้วยเนี่ย เราจะได้มีคาร์โบไฮเดรตกินกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไรมันจะโตเนี่ย น่าจะนานพอสมควรเลย แล้วก็ตอนนี้บ้านของเราเนี่ยเราได้สร้างกำแพงตัวนี้มานะ กำแพงเตี้ยแล้วก็เป็นอันนี้เอาไว้ต้มน้ำต้มอะไรกินได้นะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้สร้างอันนี้ด้วยนี่แหตกปลา มีปลามาติดหรือยัง เอ้ยมีปลามาติดแล้วนี่ มีปลาไว้กินนะ เราจะได้มีอาหารกินได้แบบว่าเต็มที่ แต่เราก็คงต้องล่าเนื้ออยู่เลยมั้ง เพราะว่าเราต้องการไขมันอีกไง วันนี้เราต้องมีเหล็กใช้แล้วแหละ เราต้องมีเหล็กใช้บ้างแล้ว อ่ะใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ อันนี้เราก็ต้องจุดไฟด้วย เราอยากได้ของเหล็กที่มันเป็นขวานน่ะ อ่ะใส่เข้าไป นานไหมเนี่ย อันนี้น่าจะรอนานพอสมควรนะเนี่ย น่าจะรอนานมาก ไปเดินสำรวจกันก่อนดีกว่า ระหว่างรอแร่เหล็กเผาเสร็จนะ ไม่รู้ว่านานหรือเปล่า เมื่อ part ที่แล้วเราได้เจอแผนที่ตรงนู้นนะ ตรงเกาะกลางตรงนู้นเลย ได้เจอแผนที่ที่เขียนไว้ว่าแบบว่ามันมีเครื่องบินอยู่ตรงทางทิศ E แต่ไม่แน่ใจว่ามันใช่ทางทิศ E ตรงนี้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันมันไม่ได้บอกตัวเลขหรือว่าบอกสถานที่ที่มันชัดเจนไว้ไง บอกแค่ทิศอะแต่เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูแถวๆนี้ก็อาจจะเจอก็ได้นะ เออเมื่อ part ที่แล้วเราเจอเหล็กเยอะนี่ใช่ไหม ตรงเนี้ยตรงถ้ำอันเนี้ยเราเจอเหล็กเยอะมากเลยนะ เราแวะเข้าไปขุดหน่อยไหมอะ ในเนี้ยเหล็กโคตรเยอะเลยนะ มันอยู่ไหนอะถ้ำอะ บนนี้เหรอ ไม่น่าใช่ น่าจะอยู่ด้านล่างนะ ตรงข้างล่างนี้หรือเปล่า ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ที่เรามาเจอถ้ำ ใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย นี่ป่ะ เอ้าไม่ใช่เหรอ แล้วถ้ำเราอยู่ไหนเนี่ย เราจะไปขุดเหล็กนะ เราจำได้ว่ามีเหล็กเยอะมากเลย เอ้ยอันนี้อะไรอะ นั่นมันอะไรน่ะ เออมัน มันเหมือนสะพานนะ แต่มันมันอยู่ด้านบนอะเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปดูนะ เหมือนจะเป็นของ อาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้ quest เราเดินต่อไปได้ ตรงนี้เราหาถ้ำไม่เจอแล้วเนี่ย <laughs> ถ้ำอยู่ไหนวะเนี่ย หาถ้ำไม่เจอ อุ้ยตรงนี้ติดไปไม่ได้ ทางนี้ทางนี้เดินมาทางนี้ เฮ้ยอันนี้อะไรอะอ๋อไม่ใช่เงาเฉยๆก็นึกว่าอะไร ตรงนี้ใช่ถ้ำหรือเปล่า เอ้าไม่ใช่แฮะ แล้วถ้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมลงแล้วครับ ผมลงแล้วครับ <laughs> หาถ้ำไม่เจออะถ้ำมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูไหมตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีเต็นท์อยู่นี่เนี่ย มันมีเต็นท์อยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูก็ได้นะ มันมีทางขึ้นอยู่เมื่อกี้เราเห็นอยู่นะ หาทางขึ้นก่อน ตรงไหนเนี่ยทางขึ้น <laughs> หาทางขึ้นไม่เจอ เฮ้ยเจอคนป้า เจอคนป้า มันเมื่อกี้มันตะโกน มันตะโกน มันเจอเราเหรอ อ๋อ มันไม่ได้เจอเรา โอเค นี่ค่ายคนป่าเหรอ ไม่น่าใช่ หัวแตกนะครับ เอ้า เอ้า ยิงไม่โดนเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ อือเอาไม่ตาย ไม่ตายอีก อยู่นิ่งๆ เอ้า เอาธนูกระเด้ง เอ้ย อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา หัวแตกนะ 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 แล้วเมื่อกี้ธนูกระเด้งไปได้ไงเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เราเห็นธนูมันกระเด้งมาตรงเนี้ยนี่ไง มันเด้งได้ไงเนี่ย สงสัยมันโดนไอ้นี่นะต้นไม้อะขอธนูคืนหน่อยครับพี่ โอเคเก็บได้แล้ว คนนี้เหมือนจะมีหอก หอกเต็มไหมเนี่ย หอกเต็มร้อยหรือเปล่าอ่ะ ขอดูหน่อย เฮ้ย หอกเต็มร้อยด้วย เปลี่ยนเลยสิ อันนี้เก้าสิบหก อันนี้ก็แทบไม่ต่างกันเลยนะเนี่ย แทบไม่ได้ใช้หอกเลย ใช้แต่ธนูสู้ มีอีกไหมอ่ะ มีของอีกไหมครับ มันจะไม่มีแล้วนะ มีแค่นี้เหรอ มันไม่ใช่บ้านคนป่านะ ก็นึกว่าบ้านคนป่าแต่ไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง เราต้องหาทางขึ้นก่อน เรามีภารกิจหลักของเรา ทางขึ้นทางขึ้น จะขึ้นไปตรงค่ายตรงนั้นอะมันมีเต็นท์อยู่อะนี่นี่ทางขึ้นทางนี้หรือเปล่า ตัวเรามันหิวข้าวนะเนี่ย เรากินของหน่อยไหมอะ อันนี้ไหม เพิ่มคาร์โบไฮเดรตห้า แต่ถ้าเรากินไปมันอาจจะติดปรสิตนะเนี่ย เรากินไปก็ได้อะ กินเข้าไปเลย กินเข้าไปให้หมดอะ เรากินเห็ดเข้าไปด้วยอะ เรียบร้อย โอเค น่าจะช่วยได้บ้างนะ ใช่ไหม <laughs> ขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูตรงค่ายก่อน ค่ายมันอยู่แถวๆนี้แหละ เออ มันมีทางให้ไปไหมอะ ทางนี้เดินไปได้ไหม ทางนี้ดูเหมือนว่าจะไปไม่ได้นั้น นั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ย นี่ไง ตะขอเกี่ยวขึ้นไปได้ เฮ้ย เสียงอะไร แมงป่องเหรอ มีแมงป่องแถวนี้ป่ะเนี่ย ขึ้นไปก่อน <laughs> ขึ้นไปแล้วไม่สนใจแล้วครับ ไป ขึ้นไป ขึ้นไป มันต้องขึ้นไปต่ออีกเหรอเนี่ย <laughs> ขึ้นหลายชั้นจังเลย อ่ะ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ขึ้นมาแล้ว โอเค ชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหม ตัวนี้มีโมริเนเรียด้วยอ่ะ มีกล้วยไหมอ่ะ อยากได้กล้วยมากกว่าโมริเนเรียนะเนี่ย เอ้ย อันนี้เห็ด เก็บก่อน เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้นี้ มันแมงป่องหรือแมงมุมสักอย่าง ใช่ไหม อันนี้ไงเจอแล้ว แทง แทงก่อนเลย เออ เปิดก่อนได้เปรียบครับ <laughs> เดี๋ยวมันต่อยเรานะ เราก็เลยต้องฆ่ามันก่อน ค่ายน่าจะอยู่ด้านนี้นะ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดินไปดูก่อน น่าจะอยู่ด้านซ้ายนี่แหละนะ ริมริมอ่ะ ต้องอยู่ริมริมผาอยู่แล้วแหละ เพราะเราเจอมันอยู่ตรงริมผาไงล่ะ ค่ายอยู่ไหนครับ เออ อุ้ยแถวนี้รังมดเยอะนะ รังมดเยอะมากเลย เจอรังมดโคตรเยอะ แต่ไม่เจอกล้วยเลย เอ้ยนี่ไงกล้วย โอ้โห บนบนปุ๊บเจอปั๊บ ขอเก็บกล้วยหน่อยนะครับ เอามากินหน่อย อ่ะ กินก่อน กินกล้วยก่อน กินกล้วย อ่ะ กินเข้าไปเรียบร้อย เอ้า พยาธิขึ้นตัวอีกแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อย หาค่ายก่อน ตัวนี้มีทางไปนะ ทางนี้เหรอ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ทางที่มีค่ายหรือเปล่าตรงนี้ แล้วหาไม่เจออะ หรือว่าอยู่นู่นอ่ะ หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย <laughs> หาไม่เจอครับ มันอยู่ไหนเนี่ย ไอเต็นท์นั้นอะ หาเต็นท์ไม่เจอ แล้วตอนนี้ตัวเราเหนื่อยด้วยอะ ตัวเราเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนก็ได้มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวมันเหนื่อยไง แล้วเราจะสลบอยู่แถวๆนี้มันไม่ดีนะครับ หาทางกลับก่อน <laughs> รีบกลับบ้านก่อนดีกว่า สำรวจไม่ทันไรก็ต้องวิ่งกลับบ้านแล้วเนี่ย แรงหมดไวมากเลยนะ เพราะว่าเราขาดคาร์โบไฮเดรตไง เราต้องมีกล้วยเอาไว้กินตลอดเวลา คาร์โบไฮเดรตหายากมาก ไม่นี่อะไรอะ งูหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ นึกว่างูเป็นแค่เงาต้นไม้เฉยๆ เดี๋ยวเดินกลับบ้านก่อน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ ตรงนู้น กลับบ้านครับ กลับบ้าน นอนก่อนเลย เดี๋ยวไปสำรวจต่อพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เรามีกล้วยแล้วนะ ก็น่าจะสำรวจได้เยอะขึ้น เพราะจะได้ไม่ขาดอาหารแล้ว เดี๋ยวนอนให้เช้าไปเลยนะ โอเคเช้าเรียบร้อยขอ save เกมสักหน่อย save เกมก่อนอ่ะโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องทำอาหารกินก่อนตอนนี้เรามีกล้วยแล้วนะก็น่าจะไม่ไม่เหนื่อยเร็วแล้ว เดี๋ยวขอดูค่าอาหารหน่อยสิขาดอะไรบ้างตอนนี้ขาดไขมันนะ เราไปล่าสัตว์หน่อยไหมขอล่าสัตว์สักตัวเอามาทำอาหารให้เรากินมีสักตัวไหมปกติแถวนี้เยอะนี่เวลาเราสร้างบ้านนี่โคตรจะเยอะเลยเดินไปเดินมาโคตรบ่อยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว เจอตัวแล้วครับ ยิงเลยเอ้าตายไหมอ๋อโอเคนึกว่าไม่ตาย แล่เนื้อก่อนเราจะเอาไปเพิ่มไขมันให้เราแต่ตอนนี้เรามีกล้วยแล้วนะเราไม่ขาดคาร์โบไฮเดรตแล้วของพร้อมครับเดี๋ยวจะไปสำรวจกันดีกว่าอุ้ยมีปิงก้อตัวด้วยเหรอ เอาปิงออกจากตัวก่อนมีปิงก้อตัวด้วยปิงก้อตัวนี่โอ้โหเต็มเลย ป่านี้มันแบบว่าปิงขึ้นตัวตลอดเลยนะ นี่เอาออกไปโอเคเรียบร้อยล้างตัวด้วยเดี๋ยวไปล้างตัวโอ้โหตัวโคตรหนัก ตัวโคตรหนักเพราะว่าแบกเนื้อกระดูกทิ้งไปก็ได้มั้งนี่กระดูกทิ้งไปนะ ยาสูบนี่มันเอาไว้ทำอะไรอะเอาไว้แบบว่าเพิ่มสุขภาพจิตหรือเปล่าน่าจะใช่นะมันเป็นยาสูบอะเดี๋ยวล้างตัวก่อนนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องทิ้งของเนี่ยของโคตรเยอะเลยโอ้ตรงนี้กระดูกโคตรเยอะกระดูกที่เราทิ้งไว้เมื่อ part ก่อนๆอ่ะทิ้งยาสูบไป ยาสูบมันหนักหรือเปล่าอันนี้ใบอะไรอ่ะเพิ่มคาร์โบไฮเดรตได้ด้วยนะไม่แน่ใจอันนี้ทิ้งไปมันแห้งแล้วน่าจะใช้ไม่ได้ทิ้งไปให้หมดเลย ตอนนี้ตัวเบาแล้วนะโอเคแล้วมันมีเนื้อร่นอยู่ไหมอ่ะ มีเนื้อร่นอยู่ไหมไม่มีโอเคกลับบ้านไปทำอาหารกันดีกว่าไปทำอาหารกินเดี๋ยวเราจะได้สำรวจได้มากขึ้นนะจะได้ไม่ขาดสารอาหารตัวเราจะไม่เหนื่อยถ้าเราไม่ขาดสารอาหารนะ นี่นี่กลับมาก่อนเรามีที่ทำอาหารใหม่แล้วไม่ต้องห่วงเอ้ยอันนี้กล้วยเราโตขึ้นแล้วนี่เฮ้ยได้ยินเสียงจระเข้ไหม ได้ยินเสียงไหมทุกคน โน่นเหรอ โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว มาเลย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  มาเลยนี่โอ้โหเราเก่งแล้ว มีตัวเหรอ หมดยัง <laughs> หมดเถอะแล่เนื้อก่อนแล่เนื้อก่อนอยากเป็นอาหารให้เราก็ไม่บอกนะเดินมาหาถึงที่เลย แล่เนื้อมันมาเลย โอเคโอ้โหหนัก <laughs> หนักตัวโคตรๆเลยแล่จระเข้เนี่ยอะ ไปทำอาหารกันดีกว่า อันนี้มีน้ำไหมอะน้ำไม่มีเราต้องจุดไฟใหม่ด้วยนะเนี่ยไฟหมดแล้วอะไฟมันมอดไปแล้วเดี๋ยวจุดใหม่เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำด้วยเออมีน้ำอยู่นี่อะใส่เข้าไป ใส่ให้หมดเลย กินหลายๆถ้วยครับคนเดียวกินหลายถ้วยเลยเนี่ย <laughs> กินโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราจุดไฟก่อนนะจุดไฟจุดไฟก่อนเราจะทำอาหารกันวันนี้ อ่ะจุดไฟตัวโคตรดำเลย <laughs> ตัวดำมากสงสัยล่าเนื้อมาเยอะตัวเลยดำขนาดนี้นะโอเคเรียบร้อยจุดไฟ รอน้ำให้สุกก่อนโอเคน้ำต้มเสร็จแล้วใส่เนื้อเข้าไป นี่อ่ะเนื้อใส่เข้าไปเลย กินเนื้อต้มกันวันนี้เดี๋ยวไปเอาเนื้อจระเข้ด้วยเนื้อจระเข้ก็มีเหมือนกันเพิ่งแล่มาสดๆเลยครับนี่เนื้อเคแมน เอามามีกี่ชิ้นอะโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สี่อันโอ้โหหนัก <laughs> หนักอีกแล้วเราใช้วิธีลัดวิธีเดิมครับนี่ถือแล้ววิ่งเป็นไงนี่วิธีวิธีที่ทำให้ตัวเราไม่หนักอันนี้มีอีกชิ้นหนึ่งอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวเรากินเลยนี่ซุปเนื้อเพิ่มไขมันอุ้ยเพิ่มโปรตีนเยอะโคตรตอนนี้เราขาดแค่ไขมันกับคาร์โบไฮเดรตนะเดี๋ยวกินเพิ่มไปละกันนี่ ซดไปเต็มที่เลยครับน่าจะเต็มหมดแล้วนะ เอ้าคาร์โบไฮเดรตยังขาดอยู่โอเคคาร์โบไฮเดรตเรามีกล้วยอยู่เรียบร้อยครับแล้วก็นี่ย่างเนื้อปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้มันเก็บไว้ได้ตลอดหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเรารอเนื้อเคแมนให้สุกนะเราจะเอาไปด้วยเพราะว่ามันเพิ่มแรงได้นะเนื้อเคแมนอะ เราจะได้ไม่เหนื่อยเวลาเดินทางนะเนื้อเคแมนมันเพิ่มพลังงานให้เราได้ โอเคเรียบร้อยไปกันดีกว่านะตอนนี้ของเราพร้อมและไปไปไปกันดีกว่าไปสำรวจกันต่อเราจะต้องหาเต็นท์นั้นให้เจอมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะเต็นท์นั้นอะแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องกลับมาตรงนี้สามห้ายี่สิบเจ็ด ไปไปไปเดินทางกันต่อครับ เราจำไม่ได้นะเนี่ยมันไปทางไหนเนี่ยเออมันมันทางนู้นหรือเปล่าอะที่เราไปอะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะทางที่เราเจออ๋อนี่ไงทางนี้โอเคเดี๋ยวเราจำจุดไว้สามสิบสาม ยี่สิบหกนะตรงนี้มันอยู่ข้างๆถ้ำนะถ้ำมันอยู่ฝั่งนู้นนะถ้ำอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนทางขึ้นนี้อยู่ด้านขวา นี่ไปหาเต็นท์กันดีกว่าเต็นท์ก็อยู่ด้านขวาเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกสองชั้นต้องปีนขึ้นไปเป็น assassin <laughs> เจ๊กเป็น assassin ครับเดี๋ยวเราจะเดินเลาะขวาไปนะเราคิดว่าด้านขวามันน่าจะเป็นเต็นท์นะแป๊บนึงขอจำจุดตรงนี้ก่อนสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้าโอเคเราจะได้เดินกลับมาถูกนะเดี๋ยวเดินหาทางลงไม่เจออีกหาทางลงไม่เจอนี่กระโดดลงเอาเลยนะ มีทางลงตรงนี้ด้วยอ๋อนี่ไงเจอเต็นท์แล้ว ตรงนี้นี่เองโอ้โหแอบอยู่เนียนเลยนะ ใช่เต็นท์ไหมเนี่ยเอ้าไม่ใช่นี่นี่มันอะไรอะสะพานเหรอ หาวิธีลงไปที่ปล่องหินปูน เออผมมีทางลัดนะครับกระโดดลงไปเลย <laughs> แต่ไม่ดีแน่นอนโอเคเราไปกันดีกว่าดูเหมือนว่าจะลงไม่ได้นะเราอาจจะต้องไปหาเต็นท์ก่อนอะแต่เต็นท์มันไม่ใช่ตรงนี้อะดิ พี่เสียงอะไรอ๋อเสียงมะพร้าวหล่นหรือเปล่าเสียงดังตุ๊บเสียงดังตุ๊บเลยนะครับแต่หาเต็นท์ไม่เจอครับตอนนี้ เต็นท์อยู่แถวนี้หรือเปล่าอันนี้เรามีของใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า เออมีของใหม่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคเหมือนว่าจะไม่มีของใหม่ไม่มีให้โทรหามีอาด้วย เราน่าจะต้องสำรวจแถวๆนี้ให้หมดก่อนถึงจะโทรหามีอาได้ แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย จะไปยังไงครับตรงนั้นน่ะเราต้องหาวิธีลงนะ น่าจะต้องไปที่ค่ายนั่นแหละ เดี๋ยวเราหาเต็นท์ก่อนอันนั้นอะไรอ่ะ ตรงนั้นมีอะไรด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ ที่นี่มันที่ไหนครับ มีบ้านคนด้วยนะ หาเต็นท์แต่หาเต็นท์ไม่เจอมาเจอบ้านคนเฉยเลย แล้วเต็นท์น่ะเต็นท์มันควรจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอหรือว่าอยู่ด้านล่างนี้อ่ะ ขอชะโงกลงไปดูหน่อยนะครับ มีเต็นท์ไหมอ่ะอุ้ยเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่นตาย แล้วเต็นท์ที่เราเจอมันอยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอนะแต่เราเจอที่ใหม่แทนไม่เป็นไรตรงนี้ก็มีที่ใหม่อาจจะมีที่นอนให้เราก็ได้นะเราจะได้นอนที่นี่เลย นี่มาเจอที่ใหม่กันแล้วขอแวะดูหน่อยตรงนี้มีสัตว์ด้วยอ่ะหยิบหนอนแมลงมา เอามาไว้ตกปลานะครับเอ้ยมีกระดูกด้วยเหรออ่ะแต่ไม่ไม่จำเป็นหรอกมั้ง ขอความช่วยเหลือจากวิทยุลานบินอ๋อนี่มันเป็นลานบินเหรอ ปลดล็อกบทสนทนาใหม่ด้วยโทรหามีอาก่อน มีอากูต้องไม่เชื่อแน่ผมเจอลานบินแล้ว เยี่ยมเลยมัวรออะไรอยู่ล่ะส่งสัญญาณวิทยุช่วยเหลือเร็ว จัดไป เราเจอที่เราจะได้ออกปะเนี่ยเราจะได้ออกจากป่าแห่งนี้แล้วหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง <laughs> หาเก็บของก่อนครับ เราจะได้ออกจากป่าแห่งนี้แล้วโอ้โหตื่นเต้นครับตื่นเต้นแบบสุดๆไปเลย ตื่นเต้นจังเลยครับตรงนี้มีของไหมเนี่ยอันนี้บันทึกหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่เหรอไม่ใช่แล้วเพลงมันบิ้วจังเลย <laughs> เพลงโคตรจะบิ้วเลยนะอันนี้ชีสกระป๋องของกินเยอะนะเนี่ยที่นี่อ่ะอ๋อนี่วิทยุป่ะนี่ไงเจอวิทยุแล้ว กดใช้ดิ ไม่มีสัญญาณเลยอ่ะ ต้องซ่อมซ่อมวิทยุเราซ่อมยังไง <laughs> เราซ่อมยังไงเอ้ยนี่ save อ่ะนี่ save ได้ save ได้ขอ save ก่อน เดี๋ยวเราตายขอ save ก่อนเลยโอเคเปิดกระเป๋าดูมีถุงกาแฟด้วยแล้วก็เอ้ยมีที่นอน มีที่นอนอย่างนี้ดีเลยอันนี้กล่องปฐมพยาบาลโอ้ของโคตรเยอะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันได้มั้ง ที่นี่ดีนะเนี่ยเอามาอยู่เป็นบ้านแทนได้ไหมอะของเต็มแล้วเหรอของเต็มเปี่ยมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปแบบว่าเก็บของทีเดียว อุ้ยมีขวานด้วยขวานขึ้นสนิม แป๊บหนึ่งเจอของใหม่เจอของใหม่ที่ดีกว่าทิ้งเลยครับขวานขึ้นสนิม ขวานนี้มันดีหรือเปล่าอ่ะ น่าจะดีนะน่าจะตัดไม้ได้อะมันก็ต้องตัดไม้ได้อยู่แล้วไหมล่ะ <laughs> อะไรเนี่ยตรงนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย มีของไหมครับ อยากได้หีบจัง <laughs> ตอนนี้อยากได้หีบจังเลยของเต็มมากของล้นตัวหมดแล้ว ทางนี้มีแบบโอ้โหมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะมีทางเข้าไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ไม่มีทางเข้าเดี๋ยวเราต้องไปซ่อมวิทยุก่อนอ่ะ มันซ่อมยังไงเนี่ยวิทยุอ่ะมันต้องไปซ่อมตรงสายไฟหรือเปล่าอ่ะขอดูสายไฟก่อนนี่ป่ะมันต้องเดินตามสายไฟไปแน่เลยนะ น่าจะใช่แต่ขอดูอะไรนิดหน่อยก่อนตรงนี้มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย น่าจะต้องเดินตามสายไฟไป ตรงนี้เดินมาเดินมาอ๋อทางเข้าอยู่ในนี้อ๋อ กุญแจสายอยู่ เดี๋ยวผมจะไปหาจากไหนครับกุญแจเนี่ย <laughs> หากุญแจจากไหนเนี่ยโอ้โหตรงนี้ป่ะ ตรงนี้อาจจะมีกุญแจก็ได้นะแต่มันไม่น่ามีหรอกมันคงไม่ง่ายขนาดนั้น มีกุญแจไหมครับตรงนี้มีถังน้ำมัน มันต้องหากุญแจอะ เพื่อไปเปิดตรงนั้นได้นะเฮ้ยตรงนั้นมีทางไปด้วย อาจจะมีทางให้เราไปต่อได้นะโอ้ทางแบบนี้ชัดเจนเลยว่าให้เราไปหากุญแจที่นี่แน่ๆ ใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่าทางนี้ มันเป็นทางตันปะเนี่ยปีนขึ้นได้ไหม ปีนข้ามไปได้หรือเปล่า ขอปีนข้ามหน่อยโอ้เหนื่อย <laughs> เจ๊บอกเหนื่อยโอเคกระโดดขึ้นไป เหมือนจะไปไม่ได้นะ มันมันไม่ให้เราไปอ่ะ โอเค ไม่ไปก็ได้ครับ เราคิดว่ากุญแจมันน่าจะอยู่ที่เต็นท์นั้นแหละนะ ที่เราเจอตอนแรกเลยอะ เต็นท์อันนั้นแน่ๆ เดินตามทางไปดูเรื่อยๆนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหามาจากไหนอ่ะ ไอ้กุญแจอ่ะ ต้องหาเต็นท์หรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้เห็ดสีฟ้าเก็บก่อน เห็ดดีครับ เห็ดเพิ่มพลัง เก็บไปเก็บไป เห็ดเอาไว้แบบว่ากันเราง่วงนอนได้ มันจะมีไหมเนี่ยเต็นท์อะ เต็นท์ที่เราตามหามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า เต็นท์อยู่ไหนครับเนี่ย เต็นท์ เต็นท์ หาเต็นท์ไม่เจอ แต่เมื่อกี้เราก็เดินวนป่าแบบจนครบรอบแล้วนะ ก็ยังไม่เจออะไรอยู่ดี เดินจนครบรอบก็ยังไม่เจอเลยครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้นี่เรายังหาค่ายไม่เจอเลยนะ ยังหาไอ้เต็นท์อันนั้นไม่เจอเลยอะเราไม่รู้ว่ามันต้องแบบว่าไปยังไงนะตรงนั้นอะ หรือว่ามันไม่ใช่ หรือว่าค่ายนั้นมันไม่ใช่ที่ที่เราต้องไปอะเดี๋ยวแวะกลับมาดูที่นี่หน่อยนะ เราไม่รู้ว่ามันทำยังไงอะ เออ เราต้องใช้วิทยุใช่ไหม ใช้ไม่ได้มันต้องซ่อมอะสายวิทยุมันคือสีน้ำเงินเหรอ มันมีสายสีเหลืองด้วยนะ อันนี้อะไรอะ นี่กุญแจหรือเปล่าน่ะ ใช่ป่ะ นี่หรือเปล่ากุญแจอะ เอ้า มันคือกุญแจห้องนี้หรือเปล่าเนี่ย มันอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วมันไม่ให้เราหยิบอ่ะ หรือว่าเราต้องไปซ่อมวิทยุก่อน มันมีสายสีเหลืองอีกอันด้วยนะ เออ สายสีเหลืองเหรอ เราไปดูก่อน สายสีน้ำเงินมันอยู่ด้านในนะ แต่สายสีเหลืองอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ สายสีเหลือง อ๋อนี่ไง ซ่อมได้ใช่ไหมอะ เอาซ่อมแล้วเหรอ
That should do it.
โอเค น่าจะใช้ได้แล้วนะ โอเคครับ ผมเจอแล้วครับ ก็ว่าหาตั้งนานวิ่งทั่วแมปเลยเราเนี่ย <laughs> เราวิ่งทั่วแมปเลยนะ กว่าจะมาแบบว่าเจออันนี้ได้ นี่กดใช้ อ่ะ ใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ
Can anyone hear me?
ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหม
I need help.
ช่วยผมด้วย ใครก็ได้รับที
Anyone, come in, please.
ใครก็ได้รับสายที
I need help.
ช่วยผมด้วย ใครก็ได้เข้ามาที
Anyone, come in, please.
กุญแจอยู่บนหน้านายนะเจ๊ก นายไม่หยิบหรอ มีใครตอบไหมอะบัดซบเอ้ย เอาถูกกุญแจหล่นแล้วนะนะเจ๊ก กุญแจ รับทราบ นี่คือหอควบคุมมาเนา เปลี่ยน
You can hear me.
ได้ยินผมไหม
You can really hear me? I need help.
คุณได้ยินผมจริงๆด้วย ช่วยด้วยครับ ยืนยันใจเย็นๆก่อนนะ ผมได้ยินคุณ คุณจะไม่เป็นอะไร ขอชื่อกับตำแหน่งของคุณด้วย
This is Jake Higgins.
ผมชื่อเจคฮิก กิน
I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle.
ผมอยู่บน ลานบินชั่วคราวกลางป่า ไม่ แน่ใจว่าตรงไหน
I'm not sure where exactly.
รับทราบ เจคฮิกกิน คนนั้นน่ะเหรอ อีกแล้วเหรอ โอเค ผมรู้ว่าคุณอยู่ไหน รอก่อนนะ เปลี่ยน อะไรอะทำไม ทำไมมันเหมือนว่ารู้จักเราอะ โอเค คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า เปลี่ยน
There's a girl with me, Mina.
มีผู้หญิงอยู่กับผมด้วย ชื่อมีอา รับทราบ มีผู้ชายอยู่กับคุณไหม เปลี่ยน ไม่มีนะ
No, there's nobody else here.
ไม่แถวนี้ไม่มีใครเลยอ่ะ
Are you still there?
คุณยังอยู่ไหม
What do I do?
จะให้ผมทำยังไง
Copy.
รับทราบอยู่ตรงนั้นแหละ
Stay where you are.
เปลี่ยน
Over.
Will someone fly over? How long should I wait?
จะส่งคนมาเหรอ ผมควรรอนานแค่ไหนอะ
Stay put.
ใจเย็นๆนะ
Is on the way.
แล้วอยู่กับที่ไว้เรากำลังส่งคนไปช่วยทราบเราเปลี่ยน
Hey, what, what do you mean by again?
หมายความว่าไงที่ว่าอีก แล้วเห รอผ
Am I in some sort of danger?
มตกอยู่ในอันตรายเหรอ
I mean,
คือเกิดอะไรขึ้นน่ะ
what's going on? Answer, please.
ตอบผมด้วยขอร้องละ
Thank you.
คือมันแปลกนะอยู่ๆมันก็บอ
Please,
กว่าอีกแล้วเหรอ
please answer me. I don't know what's going on. Fuck. Fuck.
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย
What was that?
อยู่ๆก็แบบว่าถามแล้วก็พอเราบอกชื่อแล้วมันก็
Mia,
แปลกๆอ่ะ
you're not gonna believe this.
เมีย คุณต้องไม่เชื่อแน่ผมเจอ
I found an airstrip,
ลานบินแล้ว
and the radio is working.
และวิทยุก็ทำงานด้วย
Help is on the way.
ในที่สุดก็จะมีคนมาช่วยเราแล้วนะ
<laughs> At last. That was a strange conversation, though.
แต่เป็นบทสนทนาที่แปลกนะเขา ถามว่ามีผู้ชายอยู่ด้วยไหมคุณรู้ไหมว่าเขาหมายถึงใครอ่ะ
They asked me if there was a man here. Any idea what all that was about?
I'm just glad you're safe now.
ฉันดีใจที่คุณปลอดภัยนะ
Right. And since I know how to get out of here,
นั่นสิ และในเมื่อผมรู้วิธีออกอ่านไม่ทันสับโคตรไวเลย
now I need to find you.
Come home.
แค่กลับบ้านไปเถอะ อะไรอ่ะทำไมมีอาแปลกๆอ่ะ
What? What are you talking about?
ว่าไงนะพูดอะไรของคุณอ่ะ
Just go home and don't worry about me.
แค่ก ลับบ้านไป เถอะและไม่ต้องห่วงฉันที่ นี่มีแต่สิ่ง
Only thing you'll find here is disappointment.
ที่จะทำให้คุณผิดหวัง คุณไม่จำเป็นต้องมีฉันแล้ว นะเจค
You don't need me anymore, Jake.
ได้เวลาที่ฉันต้องไปแล้ว
It's time for me to go.
คุณอยู่ตรงนั้นและรอให้คนมาช่วย นะ
Stay where you are and wait for help.
มันเศร้าจังมีอาไม่ยอมไปกับเราหรอ
No, no, Mia, talk to me.
ไม่นะมีอา พูดกับผมสิคุณอยู่ไหน
Where are you? Mia, come in.
มีอา ตอบสิ
I can't just abandon you.
ผมทิ้งคุณไปเฉยๆไม่ได้
Mia, say something.
มีอาพูดอะไรสักหน่อยสิขอร้องละ มีอาเดี๋ยวเข้าเราต้องไปแล้ว
Please. Mia, come on. It's time to go. I found a way out.
ผมเจอ ทางออกแล้ว ขอร้องนะ
Please.
ให้ตายเถอะพูดอะไรสักอย่างสิมีอาไม่ยอมไปนะมีอาบอกให้เรากลับไปอะ
God damn it, say something.
quest ขึ้นมาใหม่แล้วนะให้เราตามหามีอาตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วโอเค แล้วเมื่อกี้มีอาเหมือนว่าจะไม่ยอมไปกับเราแล้วแล้วเรื่องมันดูงงๆนะเนี่ย คือว่าตอนที่เราโทรไปพอเราบอกชื่อ คนในสายบอกว่าอีกแล้วเหรอ คือแบบว่าเหมือนว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วหรือไงอ่ะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเปิดประตูครับ อุปกรณ์ปีนเขาอ่ะเก็บมาเราได้มาแล้วนะไออุปกรณ์ปีนเขา ทั้งหมดนี้อะไรเนี่ย แผนที่อ่ะ
A map?
ตรงนี้มีบันทึกด้วย
Yes.
แผนที่นี่มันเอาไว้เชื่อมกับอันเก่าปะใช่ไหม อ๋อมีแผนที่สองอันเหรอ อันนี้แผนที่อะไรอ่ะอ๋อแผนที่ที่ต่อจากตรงนี้นี่เนี่ยมันมีทางแม่น้ำนะแล้วก็มีแผนที่ต่อไป แผนที่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ที่เราเจอนะไอ้เต็นท์ที่เป็นของกลุ่มคนสี่คนอ่ะ โอเคเราเจอสถานที่แล้วตอนนี้เราเจอไอ้นี่แล้วด้วยไอ้ที่เอาไว้ปีนเขาลงไปด้านล่างได้นะเดี๋ยวอ่านบันทึกก่อนทำไมมันมีชื่อเราอยู่ด้วยอ่ะที่นั่งกับผู้โดยสารนะ เอ หนึ่ง Higgins J เอ สอง Smith A เราไม่รู้จักเลยสักคนนะมีแต่มีชื่อเราอ่ะ เอ วัน เอ วัน นี่มันอยู่ในแผนที่หรือเปล่าเนี่ย มันมี A มี C อยู่นะที่เราเคยเห็นอ่ะ เออแล้วก็อันเก่ามีปะอันเก่ามี เอ ทู นะ เอ วัน มันคืออันนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะ แล้ว ซี หนึ่ง เอ สอง ที่เราเคยเจอชื่อ Smith A แล้วก็ ซี หนึ่ง ชื่อ Alvarez N เขาคือใครกันเนี่ยคือมี ซี หนึ่ง อยู่นะตรงเนี้ยมี ซี หนึ่ง อยู่แล้วอันนี้คืออะไรอะ รูปสามเหลี่ยม ไม่รู้เหมือนกันนะ เจออะไรแปลกๆเต็มเลย โอเคมีบันทึกอีกเดี๋ยวเราอ่านให้หมดเลย จดหมายครับจากแผนกโครงการลงพื้นที่ถึงฟิลิปสมิธหัวข้อตัวอย่างแล้วขอเตือนให้คุณวิเคราะห์สายพันธุ์พืชและสัตว์ที่ไม่รู้จักทั้งหมดในการขนส่งครั้งล่าสุดเราได้รับแค่ตัวอย่างพืชจำนวนหนึ่งเท่านั้นจนถึงตอนนี้มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตในป่านี้เท่านั้นที่ได้รับการทดสอบความเป็นไปได้และหวังว่าคุณจะเพิ่มจำนวนตัวอย่างที่ส่งมาได้นะขั้นตอนยังคงเหมือนเดิมเก็บตัวอย่างสิ่งตรวจอย่างละสองชิ้น อันแรกสำหรับการวิเคราะห์ในสถานที่อีกอันสำหรับการเก็บรักษาอย่างดีพร้อมอธิบายรายละเอียดและส่งมาทางเครื่องบินข้อมูลทั้งหมดต้องอยู่ในแคตตาล็อกเราจะไม่ทนกับการทำงานที่ไม่เป็นระบบ โอเคอันนี้เหมือนว่าจะมีคนจ้างงานมาหรือเปล่าเนี่ยจ้างงานใครก็ไม่รู้นะนี่มีให้กดโทรได้ด้วยอะ
Mia,
มีอา
come in,
ตอบหน่อย
please.
ขอร้องละ บทหลอกบทสุนทนาเต็มเลย
Mia, come in, please.
มีอาตอบหน่อยขอร้องนะ มีอาไม่ยอมตอบเรานะ
God damn it, don't leave me.
อย่าทิ้งผมนะ
Please come in.
รับสายที มีอาไม่ยอมคุยกับเรานะ
Mia,
มีอา
are you there?
คุณอยู่นั่นไหมอะ
I will keep looking for you anyway.
ยังไงผมก็จะตามหาคุณ
Help is on the way.
กำลังมีคนมาช่วยนะ
Come in.
ตอบผมหน่อยสิ ไม่ยอมตอบเลยอะ
Please,
ขอร้องนะมีอา
Mia.
มันต้องคุยไปเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย
Mia, come in, please.
มีอาตอบหน่อยขอร้องนะ เราตื้อเราตื้อ
Help is on the way.
กำลังมีคนมาช่วยนะตอบผม หน่อย
Come in.
มันวนหรือเปล่าเนี่ย
Mia, I have to tell you something.
มีอาผมมีอะไรจะบอกคุณรับ สายหน่อยนะ
Please, come in.
เราโทรไม่อยู่แต่เอาดิ
Mia?
มีอาคุณอยู่นั่นไหม
Are you there?
มันวนหรือเปล่าอ่ะ โอเค
Keep looking for you anyway.
ยังไงผมก็จะตามหาคุณ ดูเหมือนว่าบทสนทนามันจะวนอยู่กับที่นะ โอเค เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่า ต้องไปตามหามีอา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ไม่รู้ที่นี่เนี่ย มีอาก็หาย มีอาไม่ยอมแบบว่าไม่อยากไม่อยากกลับบ้านกับเราอ่ะ มีอาไม่ยอมกลับด้วยนะ เดี๋ยวนอนให้เช้าไปเลยครับ โอเค ตื่นมาตีสองครับ <laughs> โอเค เรื่องราวทั้งหมดก็ดูเหมือนว่ามันมันแปลกๆนะ มันเริ่มแปลกๆขึ้นแล้ว คือว่าเรามาเจอลานบินแล้วก็ส่งความช่วยเหลือไป แต่คนที่รับสายเราพอถามชื่อเรานะ อยู่ๆก็พูดว่าอีกแล้วเหรอ เหมือนว่ามันเคยเกิดเรื่องนี้ขึ้นอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็บอกว่าจะส่งคนมาช่วยเรานะ แต่พอเราโทรไปหามีอาเนี่ย มีอากลับไล่ให้เรากลับบ้านไปโดยที่ไม่ต้องไปรับมีอานะ มีอาเป็นอะไรก็ไม่รู้ มีอาไม่บอกอะไรเราเลย ไม่ยอมคุยกับเราด้วยตอนนี้ มีอาจะไม่กลับกับเราหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าจะเจอมีอาหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าดีกว่านะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปนะครับ บ๊ายบาย save ก่อน save ก่อน <laughs>